เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
อุตส่าห์ลงทุนทำผีเข้าไอ้เพชรมันยังรอดไปได้โถ่เว้ย
สงสัยจะโกรธที่มันเอาฝรั่งยัดปากหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ แต่เป็นเพราะว่าพ่อผมเคยถูกพวกเข้าทรงหลอกจนหมดตัวต่างหาก ผมก็เลยไม่อยากเห็นชาวบ้านโดนหลอกเหมือนพ่อผม
อ๋อที่แท้ก็เด็กมีปัญหา
ก็เลยปิดตาปิดใจไม่ยอมรับฟังเสียงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มากระซิบข้างหูแบบนี้สิ
ไอ้สมองกวนไอ้คนเลวมาอยู่นี่เองเรื่องนี้มันเลวไม่มีน้ำใจจริงๆนะ
เราอยู่ดีๆมันด่ากันเรื่องอะไรไม่ทราบ
ก็ลือสิไร้น้ำใจไม่ยอมบอกสักนิดเลยว่าลือเนี่ยมีหลานชายที่มีองค์ใบหวยแม่นขนาดนี้ดูสิคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาถูกหวยกันหมดยกเว้นอ้วกคนเดียวอ่ะ
เฮ้ย ถูกทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
คือผมหนักมือไปหน่อยครับ
ขอโทษนะโก ถ้าคราวหน้าอยากได้เลขเด็ดอีกอะก็ขอเชิญที่ตำหนักเจ้าพ่อเพชรจะจัดให้เป็นพิเศษเลย
โอ้เหรอ ดีถ้าลือรับปากว่าอย่างนี้อ้วก็สบายใจละนะงั้นเดี๋ยวอ้วไปบอกชาวบ้านต่อนะตำหนักเพชรนะ
เฮ้ย ไปอะไรมั่ง เนี่ย ตกลง จะยอมเป็นพวกมันจริงๆเหรอ
ในเมื่อเจ้าพ่อปลาไหลใช้วิธีนี้กับเราก่อน ผมก็จะใช้วิธีนี้แหละเข้าไปหาความจริงกับพวกมันให้ได้
พวกเราก็มีความจริง
ที่รอให้ผู้กองไปเจอเหมือนกัน
โอ้โถพ่อคุณโถนี่อย่าถือว่าฝากเนื้อฝากตัวเลยนะเอาเป็นว่าดีใจมากๆเลยที่จะมาอยู่ด้วยกันนะเจ้าพ่อตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองถูกแล้วพอเขาให้เลขเด็ดปุ๊บทุกคนก็อยากทำบุญถูกป่ะ มา อย่านั่งเดี๋ยวเข่าด้านมานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่โอ้โหดูมีสง่าราคีขึ้นมาทันที ใส่เสื้อหาเสื้อให้หาเสื้อให้หาเสื้อให้
ความหล่อเข้าตามากเลยใช่ไหม
ใช่ หน้าตาดีน่ามีครอบครัวมีลูกน้อยสัก 2-3 คน เฮ้ย ไม่ใช่ ฉันกำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมนายเนี่ยถึงมาสมัครเป็นลูกศิษย์ของพี่เพชรต่างหากล่ะ
อุ้ยไม่เห็นแปลกเลย หล่อแต่โง่หล่อแต่มีกรรมไงเห็นกงจักรอย่างเพชรเป็นดอกบัว
โอเค เคลียร์
ได้แล้วอ่ะได้แล้วตัวนี้ต้องถูกใจแน่ๆเลยนี่ไง ทำไมอ่ะมันขาวมากเลยเหรออ๋อเพิ่งซื้ออ่ะ
มัน
อ้าว
ทำอะไรอะมานิด
ร้องเพลงอยู่นะ ขอโทษจริงๆที่ใจไม่เจียมขอโทษที่ไม่เตรียมตัวช้ำใจ เกิดมาเป็นตาสู้ฟุต จะมาเป็นตุ๊ดสู้ฟัด
ไม่ค่ะ สำลีพี่สำรวม
คือผมเห็นแท่นหมู่บูชามันรกอยู่ผมก็เลยมาช่วยจัดให้
เก็บซะเรียบร้อยเชีย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราเก็บให้
ชาวบ้านก็มาขึ้นพ่อปู่ตั้งเยอะแยะนะ งั้นพี่เพชรก็คงรวยแล้วสิ ข้าวของเยอะแยะไปหมดนี้
มีทั้งเครื่องซักผ้าทีวีตู้เย็น
ชาวบ้านมาถวายเหรอ
เปล่าไปกู้เงินเสียกวงมาซื้อ
แล้วเงินที่พี่เพชรได้จากชาวบ้านล่ะ
นี่จ้ะเบอร์มือถือของสำรวม
ไม่ได้ขอ ส่วนใหญ่ของที่พี่เพชรได้มาจากชาวบ้านน่ะก็เป็นพวกของกินหรือไม่งั้นก็เงินทำบุญเล็กน้อยไอ้เงินที่พอจะมาซื้อของพวกนั้นได้ไม่มีหรอก
แต่ชาวบ้านก็มาหาพี่เพชรตั้งเยอะแยะนะ
พวกชาวบ้านที่มาส่วนใหญ่ก็มีเรื่องไม่สบายใจหรือไม่งั้นก็อยากถูกหวยรวมๆแล้วอ่ะเขาต้องการกำลังใจมากกว่า
นี่ผมถามคุณจริงๆเหอะ คุณเชื่อหรือเปล่าว่าพี่ชายคุณน่ะเข้าทรงพ่อปู่เทวดาได้จริงๆ
ไม่รู้สิ
อ้าว
แต่ฉันเชื่อว่าเทวดามีจริงและตราบใดที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเทวดามีจริงเนี่ยนะเขาก็จะไม่กล้าทำบาปหรือไม่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็จะละอายใจเวลาที่พวกเขาทำบาป
จะว่าไปอะนะเวลาชาวบ้านเขาไม่สบายใจเขาก็จะมาระบายกับพ่อปู่นี่แหละ
ยังมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้อะ ตามฉันมาสิ
เป็นเทวดาก็ดีแบบนี้นี่เองนะ
จะได้คอยช่วยเหลือคนใช่ไหมล่ะ
อยู่เฉยๆก็มีคนเอาเหล้ามาถวายถึงที่
ใครว่าท่านไปทำอะไรล่ะลุงเคยบนเอาไว้อะถ้าถูกหวยมีเงินมารักษาเมียลุงจะเลิกเหล้าตลอดชีวิต
ก็เลยเอาเหล้าที่เคยซื้อไว้เนี่ยมาให้เทวดาเก็บไว้ให้
ลุงก็ให้สัญญากับเทวดาไว้แล้วลุงไม่ผิดสัญญาหรอกใช่ไหม
ใช่ อันที่เป็นแบบนี้เทวดาท่านอาจจะอยากให้ลุงมีอายุยืนอีกหน่อยนึง เพื่อให้เลิกกินเหล้าไง
ใช่ลุง
โอ้โห วันนี้มาเองเลยเหรอครับ จะกินอะไรครับ
เอาเป๊ปซี่ครับ
อุ้ยเป๊ปซี่ซี่ก็สีโอ้ยแล้วสี
เฮ้ยหาวนี่ต้อง5 4 5
5 4 5โอ้ยยา
เฮ้ย
มากนะ
ไอ้พวกบ้าเป็นอะไรมากบ้าเนี่ย
อยากได้หวยไง
เพอเจอร์
เป๊ปซี่ใช่ไหมกาแฟนะ
เจ้าพ่อ
นั่น ทำเสียงอย่างเงี้ยทะเลาะกับผัวมาใช่ป่ะ
นี่เป็นไงล่ะพยันหัวคำโฮมที่ได้จากพ่อปู่เทวดาไปอ่ะเป็นไงได้ผลไหม
ไม่ได้ผล
เลิกด่าผัวยัง
ยัง
เลิกเล่นไพ่ยัง
ยัง
หาข้าวหาปลาให้ผัวกินหรือเปล่า
เปล่า
นี่ฟังให้ดีนะเวลาผัวเขากลับบ้านมาเนี่ยเขาต้องการให้คนเนี่ยมาเอาอกเอาใจเขาหาข้าวหาปลาให้กินแล้วก็อย่าติดการพนันแล้วปรับพ่อปู่ไว้อะทำไม่ได้ไง
ทำได้ก็ได้จ้า
ก็ไปทำ
จ้า
ไอ้ยาเราเอี้ยป่อห่อโอ้โหวังนี้คมมากเลยได้ตาเพชรนี่ถ้าลืออยากเป็นเจ้าพ่อแบบนี้นะต้องดูตาเพชรเป็นตัวอย่างไว้เข้าใจไหม
อ้าวป้าหายปวดหัวแล้วเหรอ
โอ้ พี่เพชรทำให้คนหายปวดหัวได้ด้วยเหรอ
ป้าแกเครียดไม่ได้ปวดเป็นอะไรหรอก
อ้าวคุณ
ในเพชรเขาแค่บอกว่าพ่อปู่เทวดาให้พรแล้วก็เป่ากระหม่อมให้หน่อยพอป้าแกมีกำลังใจดีนะแกก็หายเองอะแหละ คนเราอะนะถ้าใจไม่สู้สักอย่างร่างกายมันก็หมดแรงตามไปด้วย
เทวดาอีกแล้วเหรอ
ก็เทวดาก็มีอยู่ทุกที่แหละ เหมือนตำรวจไงมีอยู่ทุกที่จะได้ดูแลเรื่องความสงบสุข
พี่
นะ
ในเมื่อตำหนักเรานะมีเจ้าพ่อถึงสององค์นะทำไมเราไม่จัดงานใหญ่ๆหน่อยล่ะสักทีนะเอานะ
พรุ่งนี้เลย เจ้าพ่อดูโอ2องค์ควบ199 บาทเหมือนเดิม
เจ้าพ่อดูโอ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา